ไปดีเศร้าวันอาทิตย์เนาะมื้อนี้กับวันที่สิบเราอยู่เซี่ยงไฮนะ้เนาะตอนนี้เก้าโมงแล้วเขาก็สิจะเดินทางไปสนามบินอ,อากาศยังติดลบยอยู่เลยลบสิบเก้าองศานะตอนนี้โคตรหนาวเลยคนเดินทางกันหลายหลาย่อบรรยากาศวันอาทิตย์กันหลดหลายเด้อนี่ พงแฮมนี่นะแนะนำไปเลยทุกคนอยู่ใกล้ถนนจงหยางหรือถนนต้นหยางข้างหลังเขานี่เองกัญญางไปไหนกส็สะดวกดีเนาะเมื่อนี้โบ้ยนุ่มยังไหลเลยเพราะว่าเดินทางจะเข้าไปในสนามบินแล้วนะเขาจะเดินทางไปบินไปที่เพราะทีเป็นโมฮาตซิปเนาะบินไปลงที่อ่า เชียงคายหลังจากนั้นกับปันซาวโมงสามซีเขาจะบินจากเชียงคายไปลงนครหลวงเมงจันเนาะไปต่อโยนอยู่ที่เชียงคายอูย้หนาวขนาดเลยอากาศตัดเ้าทุกคนไปห้องขึ้นติ๊ดแล้วเาๆๆๆนาะเราไปสนามบินราคาหกสิบแปดหยวนส่วนมีเจ้รถเก่งเนาะภายมนหิบละลายเลย จชื่ว่าพ่อนะ่ะเป็นหางโมเดลมีแก้ว วความโคตรหนาวเลยสนามบินฮาบีนบีน่โคตรหนาวเลยทายร่วมกันไหมทายร่วมกันอ๋อคนหนาวเลย <c oughs> หนาวสุดๆเลยทุกคนไปวันนี้ก็จะเข้าทางไหนกันหนาวแท้ ไปเซ็ตอินอยู่สายซามบินบักยังไงเลยเนาะอาบินอีก,กันะอันนี้เลนดีพาร์เจอร์มันเนาะตอนนี้กลับเป็นเวลาอยู่เก้าโมงเท่านั้นเก้าโมงสามสิบนาทีนล้วทุกคนทำมาข้อสนามบินเราจะไปซองเลนเซ็กอินกัน สิอินแลนทุกคนเนาะวันนี้ก็เตรียบไปเข้าเกตเลยนี่มีบอลเปลี่ยนเสื้อผ้านัศรดสบายขนาดเลยสนามบินฮาบินเนี่เนะคันพูดเดง เ้องกั่มัเป็นเครื่องนีได้เลยห,ห้องกบจะมีมีแวน่นมีอ่างให้เบ่งคุณนะห้องเป็นเสื้อผ้าฮะมีแวน่นมีอย่างให้มึงมีบอลวางเครื่องเนาะสะดวกสบายขนาดเลย คนตรงนี้ก็เป็นเวลา10โมงนะครับเพวกกับผ่านสก c u r i t เช็ e ออกมาแล้วนะคนมากลายเลยปไปไปเขาจะไปเข้าเกรื่กันทุกคนแบบน,นี้มีแม็กโดน,โนุอยและนายสนามบิน อันนี้มันล้ออ๋อใส่เสื้อบอกมันไปเกียด์เตี้ยนยนี่นาไปเกียด์เตี้ยนกูเดี๋ยวฮางขายของฝากกันเต็มเลยเนาะสนามบินฮาบินมันดังเ,เรื่องเซ็กกอกบอกเซ็กกอกเต็มเลยเซ็กกอกนะสนามบินเน,น,นี่ยเอิรนบ้านอันนี้ฮาบินเมืองฮาบินนี่เนาะมันพเพราะเซ็กกอกน่าจะดัง กระเ,เ,เป๋าเขาเต็มนะทุกคนเขาซื้ออย่างโบได้ละกระเป๋าเต็มหลายแล,ล้วแหละโซนรถไฟ <c oughs> ของฝากเต็มเลย <c oughs> มีห้างซัมโซน่าอีกฮะเดี๋ยวมีอะไรงาม ไ้น้อเห็นหิมะฟูๆเลยอเกียร์ที่สุเลยไอ้น่อไติดนี่ไรอ่าในเกียร์สามสิบอย่างไปเกียร์สามสิบสามสเ,เน,ะะสนาะมีมีไอ,อ,อพีเราได้เลย,เลยแต่ห้องจะไปเข้าอยู่เซียงไห้เหอเนาะ นี่นแลล์มันมัโบดนนีน่าว่าเราไม่ได้กินซ้ำกแกลล์โบดเชนโซเฟียโอ้อภายนอกสนามบิดฮาบินอาก,กาศแบบหนาวๆเลยเกเ็บไปง่ายเลยเนาะมาหลายเกียดเลยแถวนี้แบนเนียหมดเลยวันนี้ <c oughs> แต่เซอร์โบมีแท็กรีฟันนะเมืองฮาบินงามแพงไห่ไม่หรอหน้าจอเป็นเอไอขนาดเลย ขมีอาหาร <c oughs> นอกจากมีบนกดฟรีวไวไฟเลยทุกคนใน4โมงนะถั <c oughs> ายของฟ้า <c oughs> วันถ่ยรูป ขับยนตนึ่งขนาดเลยเพิ่งเสียงเงินเข้าไปเรีนเป็นวิอาบอกนะทุกคนเกือบสามชุดวโมแล้วไก่ขนาดเลย แคสามสิบเจ็ดย mm ูไตไงอ๋อแพออยู่นี่อ่าลงไดิีดีนะทุกคนก็จะเป็นอันเนี้ยเป็นน้อยไงนี่อาหารขายทุกคนเขาจะบินไปลงอันเนี้ยเบมงหาสิบห้าไปลงปูดงปูดงเซี่ยงไฮ้อะราศีเบมงหาสิบห้ันึ้น ่ายเซกอรอีกแล้วบะเพ็ดข้าวเนก่งราคาพูดสองเลยกินแกงฝักวมนแล้วเตงนี่ทุกคนนี่ราคาห้าสิบห้าหยวนนะเป็นสปาเกตตี้มีสลบเปานี้พัดดองติ๊บทะเลแกมีสลา,ายนี่หลายสี่สิบหกหยวนนะหกยวนมีน้ำเกี๊ยงให้กินบมวัดละลายมี ไม่ยอมใส่เขีนใหญ่ขนาดเลยใส่หน้า,าอะไรวะทุกคนวันนี้เขาต้องกับเอิ่นขึข้นเครื่องกันแล้วเนาะโคตรจะหนาวเลยเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงสิบนาทีละตัวนี้ยน้นมากนงใหญ่เตัวน,นี้ยังหญ่ไวะใหงไให้ใหญ่นะ คุตอนนีก้กัน11โมงสะสสอนทินแล้วห้องเข้ามาในเครื่องบินกันแลวตอนนี้มีห้องน้ำมีตูกลางผมเนอะหนึ่งตัวนี้ห้องน้ำห้องน้ำหลายเสแบบ้น Airpods A321 เนอะหนึ่งตัวนี้กว้างดีนะเสื้อว่าขาบุดติดกว้างดี 遵循机组的指令，遵守路口标志牌的指示，请勿因前方出现故障而停车。入座后请系好安全带 、네 。三站继续跳。当安全带信号灯亮起时，应迅速回座位坐好，系好安全带。设备时，应打开飞行模式。 女士们、人生的先生们、东方万礼行会员们，中午好！我是本次航班的乘长，欢迎您搭乘中国东方航空空中快线航班，前往上海浦东国际机场。从哈尔滨到上海的飞行时间大约需要两小时四十五。 กิลีถั่วจะมีข้าวเนาะ 们，我们已经抵达上海浦东国际机场，请保持安全带系好，直到安全带指示灯熄灭。下机时，请您再次检查座椅周围，确认携带好手机、耳机等小型电子设备以及护照、证件等随身物品。感谢您搭乘中国东方航空飞机，下次旅途再会。嗯、Ladies and gentlemen, welcome to Shanghai Pudong International Airport. Please keep all the passengers on the seat belt. Oh. ทุกคนตอนนี้ก็สามโมงเครื่องละก็กำลังฮอสนาบินปูต้งแล้วเนาะอุ่นตูงแอร์พอดเสียงไคฮะทั้งรุ่มทั้งร้านพ่อนนี่ลเล็กเองพ่อแมนนะเออรุ่มไม่หนีต่อ รุ่น,านสาม<ำ>กานะคือจอได้นี่ม,ม้นี่รสามเน่าแตนน่ว่าต้องมีรถไฟไปขึ้นก่อนจะขรถไฟเข้าไปเทอร์มินอลหนึ่ง